และนี่คือตารางแข่งฟุตบอลโลกนะครับ คือวันที่ 20 พฤศจิกายนเนี่ยนะครับเป็นพิธีเปิดเกมเปิดสนามกลุ่ม A นะครับกาตาร์พบกับเอกวาดอร์ แล้วก็ 2 ธันวาเนี่ยเป็นเกมสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่ม 3-6 ธันวาเป็นรอบ 16 ทีมสุดท้าย แล้วก็วันที่ 9 10 ธันวาเนี่ยนะครับเป็นรอบรองก่อนชนะเลิศ 13-14 ธันวาเป็นรอบรองชนะเลิศ 17 ธันวาคมรอบชิงที่ 3 นะครับ และ 18 ธันวาคมเป็นรอบชิงชนะเลิศนั่นเอง และในขณะที่เมสซี่ เนย์มาร์ เคน และคนอื่นๆ จะนั่งเครื่องบินไปยังตะวันออกกลางในปลายปีนี้นะครับ แต่แข้งดังอีกหลายคนคงจะได้ดูฟุตบอลโลกจากที่บ้านของเขานะครับ อิตาลีเนี่ยนะครับที่แพ้ให้กับมาซิโดเนียเหนือนะครับในเกมชิงตั๋วไปฟุตบอลโลกปี 2022 ทำให้พวกเราเนี่ยไม่เห็นจอร์จินโญ่ มาโกเวรัตติ แล้วก็เพื่อนร่วมทีมของพวกเขานะครับที่คว้าแชมป์ยูโรในปี 2020 ในฟุตบอลโลกครั้งนี้ได้ แล้วก็โมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับก็ไม่ได้ไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับจากการที่อียิปต์เนี่ยแพ้ให้กับเซเนกัลในเกมฟุตบอลโลกในรอบคัดเลือกโซนแอฟริการอบที่ 3 นะครับ ส่วนรายอื่นๆเนี่ยนะครับก็จะมีปีแอร์ เอเมริก โอบาเมยองจากกาบอง นาบิเกตาจากกินี เอดินเชโกจากบอสเนียนะครับ รวมไปถึงเออร์ลิง เบลฮาลันด์ด้วยนะครับที่จะทำประตูได้เป็นกอบเป็นกำในพรีเมียร์ลีกณเวลานี้นะครับแต่เราก็ไม่ได้เห็นเขานะครับทำประตูในฟุตบอลโลก 2022 อย่างแน่นอน เนื่องจากทีมชาตินอร์เวย์ของเขาเนี่ยนะครับไม่สามารถผ่านเข้ามาเล่นฟุตบอลโลกปี 2022 รอบสุดท้ายได้นั่นเองนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่มีไอเดียเจ๋งๆที่อยากจะให้ผมมาเล่าอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างเลยนะครับผม บ๊ายบาย